สวัสดีค่ะ เรามาผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งน้ำมันหอยนะคะ นี่เราก็เจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเลย ใส่ให้เรามีที่เจียวไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงปรุงรสค่ะ นี่ในนี้ก็จะมีผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งกับคะน้านะคะ เราไม่ต้องผัดเยอะ เราผัดแค่จานเดียว เราผัดแค่จานเดียวนะคะ เราไม่ใส่น้ำมันนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำต้มสุกลงไปนะคะ จะไม่ใส่น้ำมัน โอ้ยมีใบมะกรูดด้วย <laughs> เห็นไหมคะ เราผัดแค่จานเดียว ดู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 คะน้าเป็นต้นเลยนี่ค่ะ เราผัดแค่จานเดียวเลย เราจะทำยังไงให้ผักบุ้งเขาไม่ดำนะคะ เราต้องผัดผักบุ้งให้เขาสุกเลยค่ะ ผัดให้สุกเลยอ่ะหนึ่งจาน นี่ก็คือหนึ่งมื้อนะคะ ทานหนึ่งมื้อของท่านพี่ เราจะผัดผักบุ้งให้เขาสุก แล้วเขาก็แบบถ้าเกิดเราผัดให้เขาสุกอ่ะ เขาก็จะแบบเขียวน่าทานทั้งวันเลยนะพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็เติมนี้ลงไปค่ะ เราใส่แค่นี้เรารู้อยู่แล้วเติมลงไปค่ะนะคะนี่ก็ปล่อยไว้เลย ให้เขาสุกเลย แล้วปรุงรสแค่นี้เลยค่ะ เราไม่ต้องปรุงเยอะ แล้วก็ปล่อยให้ผักบุ้งสุก แล้วผักบุ้งเขาก็จะเขียว ถ้าเกิดว่าเราผัดเขาแบบเขาไม่สุกมากอะ่ะ แบบสะดุ้งไฟอะ่ะ พอสักพักอะ่ะ ผักบุ้งเขาก็จะแบบดำ ถ้าเกิดเราผัดให้เขาสุกอะ่ะ ผักบุ้งเขาก็จะเขียวนะคะ เขียวแบบนี้ทั้งวันเลย นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆในการผัดผักบุ้งให้เขียวแล้วก็น่าทานนะคะ เราจะทำให้เขาสุกค่ะ แล้วก็จะปรุงแค่นี้เลย เราก็จะทานคู่กับนี่ค่ะ ผัดพริกเผาปลา ทานคู่กับผัดผักบุ้งนี่ค่ะ ต้องรอให้เขาสุก ต้องใจเย็นๆ เราไม่ต้องเติมอะไรเลย เราทำแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอากระเทียมที่เราวางไว้ข้างบน เมนูละ เราจะมาทำไข่ดาว เราผัดผักบุ้งอ่ะ ต้องรอให้เขาสุกนะคะ ต้องใจเย็นๆ ให้เขาสุก ค่อยกลับเขา กะว่าผักบุ้งสุก ถ้าเกิดว่าผัดแบบสะดุ้งไฟ ผัดแบบคนๆๆ คลุกๆๆๆ แล้วเอาขึ้นอ่ะ เดี๋ยวสักพักอ่ะ เราไปใส่จานใช่ไหมคะ ผักบุ้งเขาก็จะดำ แล้วก็จะไม่น่าทานนะคะ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆ ในการผัดผักบุ้งนะคะ แม่ๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ลองไปทำดูนะ เคล็ดลับดีๆ อย่างนี้ ลองทำดูนะคะ แล้วต้องใช้เวลานิดนึง ผัดผักบุ้งให้เขาสุก จะสังเกตยังไงให้เขาสุก ก็จะดูอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเริ่มแบบ ดูสักครู่ค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ เขาก็จะเริ่มสุกแหละ เห็นไหม เขาจะเป็นอย่างเงี้ย สีเขาก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวๆ เขาจะเปลี่ยนเป็นเข้มขึ้นมานิดนึง ตอนแรกสีเขียวอ่อน ลมแรง ลมแรง เห็นไหมคะ เขาจะเริ่มเป็นสีเขียวอ่อน เขาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ปิดไฟค่ะ ใส่จานค่ะ มีใบมะกรูดด้วยอ่ะ เสิร์ฟ ผัดผักบุ้งเขาจะเงาน่าทานไหมคะ ผัดอย่างเงี้ยเขาจะแบบเขียวทั้งวันเลยนะ เขาจะไม่มีดำแบบบาง เมื่อก่อนอะ รัชญาก็ทำไม่เป็น ทำยังไง ก็เข้าไปดู ศึกษาดู เรียนรู้ด้วยตัวเอง ค่ะ ดูด้วย นี่ก็จะเป็นผัดผักบุ้ง แสนอร่อย ดูเขียวนะ เขาจะเป็นแบบเนี้ย สีแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ